สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับผม ประจำวันศุกร์นะครับ ประจำวันศุกร์สำหรับไต้หวันเปิดที่บวกครับ เก้าแปดสี่สี่หก นะครับ ไต้หวันอาทิตย์หน้าเนาะวันแรงงานน่าจะหยุดกันทั่วเลยผมดูปฏิทินนี่อีกไม่หยุดนะ เดี๋ยวลุ้นกันวันจันทร์หน้าแล้วกัน ตอนนี้เอาไต้หวันวันนี้ให้รอดก่อน ไต้หวันลงไปสองรอบครับ แตกไปหนึ่งรอบอีกรอบนึงเดสมอเร่นะครับ ก็ ลงรอบนี้แล้วกันว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ เปิด เก้าแปดสี่สี่หก เปิดที่บวกนะครับ ตอนนี้บวกอยู่ร้อยกว่าจุดสองร้อยแล้ว แต่กว่าจะปิดตั้งเที่ยงกว่า ผมบอกไว้ก่อนครับ ผมคิดไว้ที่บวกนะครับ ถ้าลงลบเบาๆนะจ๊ะ โอเคครับ ไต้หวันวันนี้เด่นสุดศูนย์ครับ ขาลูกขาวิ่งจะศูนย์ครับ ขาลูกขาวิ่งจะศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หกสอง ใครชอบแนวทางของผมไม่อยากพลาดครับ กดติดตามไว้ครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ มีโฆษณาดูให้ด้วย ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าแล้วกันนะครับผม สองศูนย์แปดสอง ครับ สองศูนย์แปดสอง ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ อยาก take care กดติดตาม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 ครับ แล้วก็อะไรเอ่ย เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงนะครับ แปดศูนย์เก้าศูนย์ แปดศูนย์เก้าศูนย์ ก็อันนี้ห้าหางครึ่งแถมหนึ่งเก้าครับ ร้อยมัดสี่ครับ ร้อยมัดสี่ มีทุนน้อยเล่นแค่เจาะนะครับ ทุนเยอะเล่นสามตัวนะครับ สี่ศูนย์ศูนย์ สี่สี่ศูนย์ สี่หกสอง สี่สองศูนย์ สี่แปดศูนย์ สี่เก้าศูนย์ สี่หนึ่งเก้า สี่แปดสอง ครับแล้วมาลุ้นกันครับตอนเที่ยง สามสิบสี่ นาทีครับ ก็ขอขอบอ้า ผมลงไว้ผมจำได้แล้ว เมื่อผมลงเมื่อวัน จันทร์วันพุธ อ่า วันพุธมันไปค้าง อ่า ใช่ ท้ายเจ็ดท้ายสองไปค้าง เรื่องเรื่องเนี่ย เกียรติไต้หวันคือมันชอบไปค้างส่วนมากครับ <laughs> วันนี้ขออย่าอยู่ค้างครับ ขอให้มันปิดเลยแล้วกัน เนาะ ได้ประมาณนี้สำหรับไต้หวันครับ สวัสดีครับผม เจอกันทีวันอังคารครับ